สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะคะ นิสาพรบอนสีนะ วันนี้มีไม้จัดเซตมาให้อีกเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้เป็นไม้จัดเซตครั้งที่ 9 เนาะ มีให้ทั้งหมดวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มให้เลย มีทั้งหมด 15 ชุดให้นะคะ วันนี้จะเป็นราคาเซตละ 650 บาทนะคะ 650 บาท ใน 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ ส่วนค่าส่งก็จะเป็นแบบเหมาเหมานะคะ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ รับกี่เซตก็ได้เนาะ รับกี่เซตก็ได้นะคะ คิดค่าส่งเหมาเหมา50 บาท ส่วนปลายทางจะเป็นค่าส่งเหมาเหมาบ้านละ 70 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันทีละเซตเลยว่ามีอะไรบ้างในแต่ละเซตนะคะ ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดูถูกใจเซตไหนปุ๊บรีบโทรได้เลยนะคะ 0805194988 ใครมีไลน์ทักไลน์ได้ ใครมีเฟซทักเฟซได้นะคะ จัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ทักมาก่อนบ่ายโมงครึ่งนะคะ สนใจเซตไหนจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มดูเซตที่ 1 กันจ้ะ เซตที่ 1 นะคะอันนี้ 1 เผื่อแคปหน้าจอเนาะ เซตที่ 1 ก็จะประกอบไปด้วยรวยล้นฟ้าไทยค่ะ นี่นะ รวยล้นฟ้าไทยพื้นแดงกระดูกขาวแบบนี้นะคะ 1 ต้น แล้วก็จะมีสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์1ต้น มีเป็นวังทองค่ะ 1 ต้น โตขึ้นกระดูกสีดำเข้มๆนะคะ พื้นเขาจะออกสีจางกว่านี้ลงหน่อย จะเป็นงานกระดูกสวยๆเลยวังทอง1ต้น ส่วนต้นนี้เป็นดาริกานะคะ ดาริกา อันนี้เป็นฟอร์มที่ยังไม่ด่างนะคะ แต่บางอันเขาก็จะสะกิดด่างมานิดหน่อยนะ อันนี้เป็นดาริกานะคะ1ต้น ไม่ด่างก็สวยนะจ๊ะ เพราะนางกัดสีลวดลายสวยจ้ะ นี่นะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 1 ค่ะ 650 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นเซตที่ 2 เซตที่ 2 ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ชายชน 1 ต้นนะคะ ป้ายมาแล้วทุกใบ แล้วก็มีเป็นเงินแสนนะคะ เงินแสน 1 ต้น มีเป็นดาริกา 1 ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบอนกาบ กาบเหลืองนะ เป็นบอนกาบนะคะ เป็นไม้เหลือง มีชื่อว่าขวัญทองนะคะ ขวัญทอง 1 ต้นนะคะอันนี้ก็จะจัดอยู่ในเซตที่ 2 จ้ะ ต่อมาเป็นเซตที่ 3 เซตที่ 3 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปราสาททองนะคะ ปราสาททอง 1 ต้น ตัวนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ ชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์ 1 ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ 1 ต้น แล้วก็จะมีเป็นไม้เหลืองอีก 1 ต้นก็คือขวัญทองนั่นเองนะคะ นี่นะ เป็นกาบสีเหลืองนะคะ ชื่อว่าขวัญทองค่ะ อันนี้ก็จะประกอบอยู่ในเซตที่ 3 นะคะ 4 ต้นนี้ ต่อมาเป็นเซตที่ 4 เซตที่ 4 นะคะ ก็จะมีชายชนนะคะ ชายชน 1 ต้น เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์ แล้วก็เป็นดาริกา ดาริกา 1 ต้นจ้ะ แล้วก็เป็นศิลาเพชรนะคะ 1 ต้นนะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่ 4 นะคะ ได้รับไม้ตามเขาเรียกอะไรอะตามเซตเลยหน้าไม้ก็คือตามนี้เลยนะคะ รับเซตไหนก็คือได้หน้าไม้ตามนั้นเลยนะคะ มีเซตละ1เท่านั้นนะ มันไม่มีจัดเพิ่มนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเหลือไม้แค่อย่างละต้น2ต้นเนาะคือใส่เซตแล้ว แล้วก็ไม่สามารถสลับได้เนาะขอลูกค้าที่พร้อมที่จะรับตามเซตที่แม่ค้าแจ้งนะคะ ต่อไปเป็นเซตที่5ค่ะ เซตที่5นะก็จะประกอบไปด้วยเงินแสนนะคะ1ต้น ดาริกา1ต้นนะคะ วังทองนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีเป็นอุสามณีนะคะ อุสามณี1ต้นจ้ะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่5นะคะ ต่อไปเซตที่6เซตที่6ก็จะมีเป็นอุสามณีนะคะ ตุ๊กแกก้านเขียวนะคะ แล้วก็มีเป็นดาริกา แล้วก็เป็นรัตนสินค่ะ นี่นะเราก็เป็นรัตนสินจ้ะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่6นะในทุกๆเซตนะไม้อยู่ในกระถาง4ทั้งหมดนะคะ ไม้อยู่ในกระถาง4นิ้วทั้งหมดนะอันนี้เป็นเซตที่6นะจ๊ะ อึ๊บนี่เซตที่6ต่อไปเป็นเซตที่7ค่ะ เซตที่7ก็จะมีต้นที่1เป็นชายชนนะคะ ต้นที่2เป็นปราสาททอง ต้นที่3ต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะ ชื่อว่าขวัญทองนะคะนี่นะ ขวัญทองนะคะ1ต้นแล้วก็จะมีเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายน้อยนะคะ1ต้นจ้ะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่7นะคะ สุดคุ้มทุกเซตนะ แม่ค้าบอกเลยว่าคุ้มทุกเซตนะคะ ราคาเซตละ650เท่านั้น สนใจเซตไหนโทรเลย <laughs> นะคะ 0805194988 นะคะ จัดส่งวันนี้ได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาท ถ้าปลายทางจะเป็นค่าส่งเหมาเหมา70 บาท นั่นก็คือลูกค้ารับกี่เซตก็ได้ เดี๋ยวคิดค่าส่งเป็นแบบเหมาเหมาให้จ้ะ ต่อไปนะคะเป็นเซตที่8เซตที่8นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยศิลาเพชรนะคะ ต้นแรกศิลาเพชร ต้นที่2เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ ต้นที่3วังทองค่ะ ต้นที่4เป็นเจ้าสาวป้ายน้อยนะคะ เจ้าสาวป้ายน้อย อันนี้จัดอยู่ในเซตที่8ค่ะ ต่อมาเป็นเซตที่9นะคะเซตที่9จะประกอบไปด้วย1เลยอุสามณีค่ะ2เป็นเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะลิ้นพันกันแล้วจ้า3นะคะเป็นดาริกานะคะ4เป็นสีมหาโพธิ์ค่ะ เลี้ยงให้โดนแดดหน่อยเดี๋ยวเขาจะขึ้นพื้นออกสีชมพูนะคะสวยนะสีมหาโพธิ์นะคะอันนี้มันอยู่มุมตู้ไม่ค่อยเจอแดดนะคะนี่นะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่9นะคะเซตที่9ต่อมาเป็นเซตที่10นะคะเซตที่10จะประกอบไปด้วย ธิดาสวรรค์นะคะนี่นะ ธิดาสวรรค์1ต้น ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร1ต้น อันนี้เป็นสุรพลนะคะสุรพล1ต้นนะคะตับสายดำสายเข้มนะส่วนอันนี้เป็นบอนกาบนะคะขวัญทองนะคะ1ต้นจ้ะอันนี้จัดอยู่ในเซตที่10นะคะ ถัดมาเป็นเซตที่11ก็จะประกอบไปด้วย ปราสาททองนะคะต้นที่1ต้นที่2เป็นขวัญทองนะคะบอนกาบสีเหลืองแล้วก็มีเป็นดาริกานะคะดาริกา แล้วก็เป็นเจ้าพระยานาหมื่น นี่นะคะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่11นะคะเซตที่11นะวันนี้จัดคอมโบเซตให้ยาวไปถึง15ชุดเนาะเพราะลูกค้าไม่ค่อยทันมาดูปุ๊บเอาหมดอีกแล้วจ้านะคะอันนี้ใครเห็นปุ๊บนะคะอยากได้เซตไหน โทรได้เลยนะถ้าก่อน บ่ายโมงครึ่ง นะแม่ค้าแพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นเซตที่12ค่ะ เซตที่12ก็จะประกอบไปด้วยอันนี้เป็นเมืองเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นชายชนนะคะชายชน แล้วก็มีเป็นสุรพล ตามด้วย เหลืองศึกษาศาสตร์ค่ะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่12เนาะ เซตที่12ค่ะแคปหน้าจอได้นะคะหรือใคร ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซกันก็จดได้ว่าเอาเซตไหนนะคะบอกแม่ค้าด้วยว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่9รับเซตที่จุดๆๆอย่างนี้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะเป็นเซตที่13เซตที่13ก็จะมีเป็น รวยล้นฟ้าไทยนะคะพื้นแดงกระดูกขาว เจ้าสาวป้ายน้อยนะคะเจ้าสาวป้ายน้อยอยากจะป้ายเยอะๆนะแต่ยังมาไม่เยอะนะคะป้ายมาน้อยๆอยู่เนาะ ต้นนี้เป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะนี่นะ แล้วต้นนี้ก็จะเป็นสุรพลค่ะสุรพลใบใหญ่นะ ใบใหญ่นะคะสุรพลจ้ะ ต่อมาอันนี้เซตที่13นะคะเผื่อแคปหน้าจอเนาะ ต่อมาเป็นเซตที่14อันนี้เซตที่14นะคะก็จะมีเป็นเงินแสนนะคะ เงินแสนแล้วก็ปราสาททอง อันนี้เป็นเมืองเชียงใหม่ แล้วก็ ศรีมหาโพธิ์นะคะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่14นะคะ นี่นะ4ต้นนี้จ้ะ ต่อไปเซตสุดท้ายเซตที่15นะคะ ก็จะมีเป็นเงินแสนนะคะ อันนี้เจ้าสาวป้ายน้อย แล้วก็จะมีเป็นเทพธิดาบอนเก่าค่ะ แล้วก็มีเป็นดาริกานะคะนี่นะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่15นะคะ นะค่อยๆดูค่อยๆเลือกนะคะ สนใจเซตไหนโทรได้เลย 0805194988 นะคะ จากครั้งที่9นะคะ ราคาเซตละ650 บาท ค่าส่งจะเป็นแบบเหมาเหมานะคะ เหมาเหมา50ถ้ารับปลายทางเป็นค่าส่งเหมาเหมา70 บาทนะคะ นั่นก็คือลูกค้าจะรับกี่เซตก็ได้นะคะ คิดค่าส่งให้แบบเหมาเหมานะคะ นะวันนี้จัดให้ทั้งหมด15เซตนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ปุ๊บ นะคะ มองนาฬิกาแล้วว่าเอ้ย ยังไม่เกิน บ่ายโมงครึ่ง สนใจอยากสั่งได้เลยนะคะ หนูจัดส่งให้วันนี้ได้เลย นะคะ มีอยู่15เซตนะ อ่ะนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะ สวยๆทั้งนั้นบอกเลยว่าคุ้มทุกเซตจ้ะ นะใครที่ไม่รู้ว่าอยากจะเลี้ยงต้นอะไรบอนซื้อเป็นเซตๆแบบนี้คือแม่ค้าจะจัดสรรไว้ให้นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ ให้ ลูกค้าขอคนสะดวกที่จะรับตามเซตได้เลยนะคะนะแม่ค้าแจ้งไปก็คือหน้าไม้ตามนี้เลย รับเซตไหนก็คือได้ตามหน้าไม้ที่แม่ค้าโชว์เป็นเซตนั้นๆเลยนะจ๊ะเป็นไซส์ฟอร์มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า